ขอบคุณครับ ท่านประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิบัวประทุม ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ท่านประธานครับ จังหวัดอ่างทองเป็นหนึ่งในไม่กี่จังหวัดที่ไม่มีจังหวัดทหารบกประจำอยู่ในพื้นที่ แต่กระนั้นก็ตามครับ ในสิ่งที่ผมเองได้เคยมีส่วนร่วม และทำประเด็นเรื่องของการคุ้มครองสิทธิของผู้หญิง หรือเด็กที่ตกเป็นผู้เสียหายในคดีความผิดเกี่ยวกับเพศ หลายครั้งผู้กระทำความผิดก็เป็นทหาร ซึ่งถูกพิจารณาคดีในศาลทหารเช่นเดียวกัน ที่ผมเริ่มแบบนี้ครับ เสียดายอย่างยิ่งที่ผมไม่ได้เป็นหนึ่งในผู้ร่วมลงลายมือชื่อ ในการเสนอร่างพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารฉบับที่พศ ของท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมะทาและคณะ แต่สิ่งที่ผมเริ่มแบบนี้ผมผมอยากยืนยันในหลักการก่อนครับว่า ความจำเป็นในการมีศาลทหารนั้นยังเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่ ในนานาอารยประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นในสหราชอาณาจักร ก็ล้วนมีศาลทหาร ในหลายประเทศใช้กฎหมายที่เรียกว่า Rule of Court Martial ในการกำหนดบทกฎเกณฑ์ต่างๆว่า ความเป็นอยู่ของศาลทหารโครงสร้างตลอดจนอำนาจหน้าที่นั้นเป็นอย่างไร ประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับ เราเริ่มมีศาลทหารครั้งแรกมาตั้งแต่กฎหมายที่เรียกว่าลักษณะขบถศึกจสเจ็ดเก้าหก แน่นอนครับหลายร้อยปีที่ผ่านมา แต่กระนั้นก็ตามเราพบว่ามูลเหตุของการก่อกำเนิดของศาลทหารนั้นเริ่มเกิดขึ้นจากกรณีที่ในสภาวะขณะนั้นเป็นสภาวะที่มีศึกสงคราม เป็นกรณีกับการใช้บังคับกับการทำรงวินัยการควบคุมบังคับบัญชาสำหรับทหารด้วยกันเอง แต่นี่เรากำลังให้บริบทของศาลทหารนั้นขยายมณฑลอาณาเขตมากินอาณาเขตของพลเรือน เอาเข้าจริงๆแล้วนะครับ มีรายงานวิจัยบางฉบับสรุปชัดเจนว่า ศาลทหารนั้นกำลังกำลังสร้างสิทธิสภาพนอกรัฐหรือนอกอาณาเขตให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งแน่นอนครับ เราบอกว่าเราปลดแอกจากการต้องขึ้นเป็นสิทธิสภาพนอกอาณาเขตมาเป็นร้อยปี แต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตกค้างอยู่ในประเทศไทย นั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทบทวนกันอย่างยิ่ง ผมคิดว่าประเด็นเรื่องของศาลทหารนะครับ มีหลายประเด็นที่จำเป็นต้องพูดถึงครับ ว่าตกลงแล้วเจตจำนงของการมีศาลทหารกับการบังคับใช้ในประเทศไทยณขณะนี้นั้นเป็นอย่างไร ศาลทหารมีการแบ่งนะครับว่าสถานการณ์ใดเรียกว่าสภาวะปกติ สถานการณ์ใดเรียกว่าสภาวะไม่ปกติ ศาลทหารมีการแบ่งว่าลักษณะคดีประเภทแบบใดๆที่ไม่สามารถที่ขึ้นอยู่ศาลทหารได้ เช่นกรณีการกระทำความผิดที่เป็นทหารนั้นยังเป็นเด็กและเยาวชน หรือกรณีที่ศาลทหารเห็นว่าไม่อยู่ในกรอบอำนาจของศาลทหาร แต่สิ่งที่เราพบก็คือว่ามีการพยายามจะขยายอำนาจอยู่ตลอดเวลาครับเช่นหลังรัฐประหารเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี สองร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น ก็มีคำสั่งที่ สามสิบเจ็ดทับสองร้อยห้าสิบเจ็ด ที่มีการออกกฎหมายระเบียบต่างๆว่าคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยสิบแปด ต่างๆนั้นต้องขึ้นอยู่กับศาลทหาร นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนที่ออกมาเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพต้องประสบมาโดยตลอดหลายท่านในที่นี้ก็เป็นผู้ที่ต้องขึ้นศาลทหารด้วยตัวของท่านเองซึ่งหลักการนี้ไม่ควรจะดำรงอยู่อีกต่อไป อีกประการหนึ่งที่ผมจำเป็นต้องพูดถึงครับ เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งขอประทานโทษที่เอ่ยนามท่านคารมพลพรกลางก็ได้พูดเรื่องนี้ไปบ้าง ท่านประธานครับไม่กี่เดือนมานี้ศาลมณฑลทหารบกที่สิบห้าจังหวัดเพชรบุรี มีการอ่านคำพิพากษาของศาลทหารกรณีร้อยตรีคนหนึ่งครับ ไปทำร้ายร่างกายภรรยา ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ทหารเช่นเดียวกัน ในกรณีแบบนี้จะเห็นได้ว่าความผิดฐานทำร้ายร่างกายนะครับเป็นความรุนแรงในครอบครัว ภรรยาประสบเหตุได้รับอันตรายสาหัส สังคมตระหนักว่าเรื่องแบบนี้จะต้องคุ้มครองสิทธิของผู้เสียหายเป็นอย่างยิ่งและเป็นสิ่งที่เรารณรงค์มาโดยตลอด แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเดือนมีนาคม สองร้อยหกสิบ เกิดขึ้นในประกาศในขณะที่มีการประกาศกฎอัยการศึก ท่านประธานทราบไหมครับว่าในความรุนแรงที่เกิดขึ้น ซึ่งผู้เสียหายรายนี้ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้แบบแบบเดิมมีความพิการทุพพลภาพไม่สามารถกลับปฏิบัติหน้าที่ได้ศาลลงโทษจำคุกศาลทหารทหารคนนั้นแต่เพียงเรื่องการรอลงอาญาไว้สองปีกับ มีเงินค่าปรับอีก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ผมคิดว่าสิ่งแบบนี้ถ้าใครได้ยินข้อเท็จจริงเรื่องนี้ถ้าใครมีจิตใจที่รักความเป็นธรรมแม้กระทั่งทหารที่มีความเป็นสุภาพบุรุษเองผมเชื่อว่าท่านก็รับไม่ได้นั่นเป็นประเด็นที่สองครับ ประเด็นที่สามท่านประธานครับ ด้วยเหตุดังกล่าวที่ผมนำเรียนในเบื้องต้นนะครับยังไม่นับกรณีอีกมากมายซึ่งส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของสถาบันทหารเองเช่นกรณีของชัยภูมิป่าแส ที่ ผัดกันเก่า กรณีของผู้เสียหายประสงค์จะร้องทุกข์ก็ต้องผ่านอัยการศาลทหารกรณีของผู้เสียหายที่ประสงค์จะสู้คดีก็ต้องเข้าสู่ระบบของศาลทหาร ท้ายที่สุดมันเกิดความไม่เชื่อมั่นครับ ผมมีเพื่อนหลายคนครับเป็นนายทหารพระธรรมนูญเป็นอัยการศาลทหารผมมั่นใจความเป็นนักกฎหมายของเพื่อนผมแต่ท้ายที่สุดไม่ว่าเขาจะทำหน้าที่ดีแบบใดประการใดก็แล้วแต่ถ้าไม่มีหลักประกันความเป็นอิสระไม่มีหลักประกันว่าพลเรือนจะต้องได้รับการคุ้มครองในสถานะความเป็นพลเรือนในศาลยุติธรรมคำพิพากษาออกมามันก็ไม่เกิดให้เกิดความมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมและสิ่งเหล่านี้จะส่งผลร้ายต่อการพัฒนากระบวนการยุติธรรมและความมั่นคงในประเทศของเราเอง ฉะนั้นครับแม้การแก้ไขร่างพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารฉบับที่พศ ของท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอ และคณะเป็นการแก้เพียงเล็กน้อย แต่สิ่งที่สำคัญคือการถอดสลักเบื้องต้นครับว่าต่อไปนี้กรณีที่ผู้เสียหายมิใช่เป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารไม่ว่าจะเป็นในอนาคตหรือขณะที่พิจารณาคดีอยู่พวกเขาควรได้รับการคุ้มครองความยุติธรรมในระบบศาลยุติธรรมผมเชื่อมั่นว่าถ้าสภาแห่งนี้ช่วยกันในการรับหลักการและผลักดันการแก้ไขร่างพรบธรรมนูญศาลทหารฉบับนี้จะเป็นหมุดหมายที่ดีที่นำไปสู่การปฏิรูปกองทัพและนำไปสู่การปฏิรูปประเทศอย่างที่หลายๆท่านพวกท่านเองก็คาดหวังเช่นเดียวกันผมสนับสนุนและเรียกร้องให้สภาแห่งนี้รับหลักการในวาระหนึ่งครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ